วันนี้ไอซ์กับแบงค์จะพาทุกคนมาตามรอยลิซ่า rockstar ที่เยาวราช กินซีฟู้ดร้านสุดคุ้ม ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีบุฟเฟ่ซีฟู้ดหอยนางรม ปูม้าแกะไม่อั้น กุ้งเผา กุ้งแม่น้ำ กุ้งมังกรสามกุ้งให้กินแบบจุกๆ และที่สำคัญร้านตั้งอยู่กลางเยาวราช
นี่มันเนื้อของกุ้งจริงเหรอ เต็มปากเต็มคำ
เสร็จแน่ฉันชอบอะไรแบบนี้มาก
เนี่ยอร่อยว่ะ
อร่อยว่ะ
กินหมดอ่ะแล้วเนี่ยไม่เสียชื่ออร่อยมากเหมือนเขาเพิ่งจับมาเมื่อกี้เยาวราชมีทะเลแล้วทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะฮะมาตามรอยลิซ่าที่เยาวราชกันครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาหาของกินอร่อยๆแล้วก็คุ้มๆที่เยาวราชกัน
ใช่ ปกติใครมาเยาวราชนะคะ ก็ต้องเคยกินซีฟู้ด กินหอยแครง กินปูดอง หรือกินร้านเด็ดๆดีๆเจ้าดังที่นี่ แต่วันนี้ยังไงนะพ่อแบงค์
แต่วันนี้นะครับจะพาทุกคนมากินร้านซีฟู้ดร้านหนึ่งที่มีให้กินครบทุกเมนูที่ไม่อายเล่าเลยแต่สามารถกินได้ไม่อั้นแบบบุฟเฟ่ต์ครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ปากซอยที่เขียนว่าถนนพดุงข้าวเดี๋ยวเราไปดูร้านกันเดินเข้ามานิดเดียวถึงเลยเจอเลย ร้านชื่อว่าเดอะซีฟู้ดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาในร้านกัน คือพอเราเข้ามาในร้านนะคะทุกคนโซนที่เรานั่งเนี่ยจะอยู่ชั้น2เราขึ้นไปดูกันตื่นเต้นนะอยากกินมาก
มาครับทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยนะครับร้านนี้นะมีทั้งหมด3ชั้นนะก็จะเป็นแบบตึกแถวห้องนึงเลยนะที่แบบว่าขายซีฟู้ดนะฮะทุกเมนูเลยเรียกว่าคุณอยากกินกุ้งหอยปูปลาเนี่ยมีครบหมดทุกอย่างเลย
ไม่ได้มีแค่กุ้งนะพ่อแบงค์เขามี lobster ด้วยค่ะ
ยังไงฮะ ใช่ราคาเริ่มต้นนะครับที่ 1,190 บาทนะแล้วก็จะมี 1,690 บาทไปยัน 2,190 บาทอันนี้ก็จะเป็นราคาพรีเมียมนะฮะซึ่งวันนี้เรายังไงแม่
รอบนี้นะคะเราสองคนสั่งแบบพรีเมียมเพราะว่าอยากรู้ว่าพรีเมียมเนี่ยกุ้ง lobster เขาเนี่ยมันจะเด็ดมันจะดีจริงไหม
ใช่ คือปกติแล้วเนี่ยเราสองคนเวลามาเยาวราชนะครับเราก็จะไปหาพวกแบบร้านซีฟู้ดใช่ไหมหรือแบบร้านอะไรต่างๆที่เป็นแบบร้านข้างทางที่เราแบบได้กินตามเนี้ยเวลามากินทีไรเราจะรู้สึกว่าแบบเราคุมงบไม่อยู่ไง
ใช่เดี๋ยวก็จะพูดถามไปพูดพอดีเลยว่าเวลาเรากินเนี่ยเราก็อยากกินเยอะอยากกินหลายอย่างใช่ป่ะงบที่เรากำมาเนี่ยมันบานปลาย แต่วันนี้นะคะร้านนี้นะคะมีทั้งซีฟู้ดอย่างที่พ่อแบงค์บอกไปแล้วก็มีอาหารปกติด้วยนะพ่อแบงค์แบบอาหารที่เป็นกับข้าวนะคะทุกคนเยอะแยะเลยนะคะรอบนี้อย่างที่บอกไปนะคะเราสั่งเป็นเซตใหญ่นะคะ 2,190 บาทนะคะเราเป็นเซตพรีเมียมเซตพรีเมียมเนี่ยเราก็จะได้กุ้งมังกรเนี่ยคนละ1ตัวสามารถเอากุ้งเนี่ยไปทำเป็นเมนูอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถสั่งของกินในพรีเมียมเมนูได้คนละ1เมนู
คือเมนูต่างๆของเขาเนี่ยก็จะมีครบทุกอย่างนะใครที่แบบปกติชอบกินซีฟู้ดก็จะตามรอยช่องพวกเราอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งรอบเนี้ยเรามาร้านเนี้ยมันก็จะมีครบหมดเลยทุกคนคือสามารถกินได้ตั้งแต่แบบแซลมอนกุ้งแม่น้ำเผาอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นหอยเชลล์นะฮะหอยแครงหอยนางรมปลาหมึกไข่ปลาหมึกย่างคือมีครบหมดทุกอย่างเลยทุกคน
อันนี้ คือแค่ในเซต 1,190 นะมีเยอะมีของกินน่ากินเยอะมาก
จริงๆก็ 1,190 ก็แทบจะกินไม่หมดแล้วล่ะแต่วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าถ้าเป็นเมนูใหญ่สุดของเขาเนี่ยมีอะไรน่ากินอีกบ้างนะฮะก็จะพยายามจะถ่ายให้ครบเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูครับว่าเมนูมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
อยู่แล้วแหละ ใช่
มาครับตอนนี้นะฮะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะฮะก็แนะนำทุกคนนะที่จะมากินตามรอยพวกเรานะก็มาประมาณช่วงนี้นะคนจะได้ไม่เยอะอาหารจะได้ออกเร็วแบบนี้นะฮะตอนนี้คือมาครบทุกเมนูเลยที่อยากกินนะฮะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาครบมากเลยและที่สำคัญครับทุกคนกุ้งมี3กุ้งเลยนะทั้งกุ้งแม่น้ำเผากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่และกุ้ง
ค่ะ
lobster ทุกคนโอ้โห
มันน่ากินไปหมด
กินแค่3กุ้งนี้ก็จุกแล้ว
เมนูแรกที่เราจะกินนะคะก็ต้องเป็นหอยนางรมอยู่แล้ว
ซึ่งหอยนางรมเป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์ด้วยนะทุกคน
หอยนางรมเบ้อเร่อเลยเธอใหญ่มาก
คือตัวเยาวราชเนี่ยเขาจะมีร้านซีฟู้ดหลายคนอาจจะรู้จักนะฮะร้านเขียวร้านแดงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนู้นนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเพิ่งรู้จากเด็กเสิร์ฟนะเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นลูกสาวของร้านเขียวแล้วมาเปิดเป็นร้านนี้ไม่น่าร้านเป็นสีเขียวด้วย
แล้วร้านก็ดู modern ด้วย gen ใหม่ gen ใหม่
นี่ตัวเท่าที่เราไปกินสุราษฎร์เลยไหม
ใช่ก็หอยสุราษฎร์อะไอชอบกินเฉพาะพริกเผาอยู่แล้วทุกคนนี่พริกเผาใส่เข้าไปแล้วก็บีบเลมอนเข้าไปหน่อย
มีเลมอนให้กินด้วยนะร้านนี้
ใช่
ไม่ธรรมดา
อุ้ยดูสิช่วงแบบพริกมันแตกออกมาแล้วกินแล้วนะคะไม่รอแบงค์อะ
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
อร่อยมากเลยทุกคนหอยดีมาก
ของผมขอชิมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่าของเขาจะมีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแดงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวนะแล้วแต่เราชอบนะครับกินเลยนะฮะ อร่อยสดชื่นมากโหหอยกรึบเหมือนที่สุราษฎร์
อยากจะเอามือป้องเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ดูดิคำมันใหญ่อ้าปากดูดิเธอมันใหญ่มาก
<laughs> ลองชิมนะ ไม่เสียชื่ออร่อยมาก
เลยทุกคนหอยนี่คือคลีนมาก
เหมือนเขาเพิ่งจับมาเมื่อกี้เยาวราชมีทะเลด้วยเหรอเธอเยาวราชมีทะเลทุกคนไฮไลท์นะต้องมานะเยาวราชมีทะเลแล้วทุกคนนี่จบไฮไลท์
เดี๋ยวเราไปต่อที่หอยเชลล์อบเนยแล้วก็ซอสเลมอนขอชิมอันนี้ก่อนเพราะว่าเพิ่งมาเดี๋ยวมันจะแห้ง
กินเลยอ่ะ
พอดูดิดูหอยแล้วดูแบบนี่ทุกคนดูดิ butter เลมอนเลมอนเข้าไปโอ้โหชิ้นใหญ่มาก
ยังไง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 น้ำพัชรินยังไง
เอางี้นะรู้กันแต่เราสดเลย
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย
คนน้อยอยู่คนน้อยอยู่ยังไม่มีคนเห็น
ชิมนะ มันแล้วสดชื่นมาก
เนาะมันรู้สึกสดชื่นนะแต่แบบอยากให้ซอสเข้าไปในตัวหอยอีกนิดนึงอะ
ต่อกันที่
หอยแครง
โหเรียกว่าหอยมารัว
ทุกคนคะขออนุญาตดูหน่อยเพราะว่าในตัวของเมนูหอยแครงเนี่ยเขาให้น้ำจิ้มมาแบบมีถั่วด้วยอ่ะขออนุญาตเอาผักชีออกเลยจะให้ดูว่าน้ำจิ้มของเขาเป็นยังไงในตัวน้ำจิ้มของเขามีพริกมีถั่วขอชิมหน่อยว่าเป็นแบบน้ำจิ้มแบบหวานหรือเปล่าน้ำจิ้มมะขาม
เหรอหอยแครงน้ำจิ้มมะขามเหรอไม่เคยกินมาก่อน
น่าจะเป็นน้ำจิ้มซอสมะขามเพราะว่ากินไปรู้สึกได้
ไหนดูหอยแครงหน่อยเนี่ย
โอ้คุณแม่
อันนี้แบบไม่เลือดมากนะ
ใช่นี่คือกำลังดีเลยนะกินแล้วไม่เลอะเทอะแต่กินได้หมดนะทั้งเลือดไม่เลือดอะแต่อันนี้ก็คือมันก็จะไม่เลอะไง
นี่ฮะหอยแครงตัวใหญ่มาก
นึกถึงตัวเองเวลาแบบถ่ายคลิปหอยแครงอะแต่ดูดิเหมือนเขาต้องมานั่งถูอะเปลือกสะอาดมาก
แต่ร้านนี้ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะดูสะอาดทุกอย่าง
ใช่เปลือกเปิดผงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเคยมีอยู่ในอาหารซีฟู้ดอะมันไม่มีเลย
แล้วคือหอยอ่ะอย่างที่ผมเล่าอ่ะมันมีทุกประเภทเลยใช่ป่ะยันหอยโฮตาเตะที่เป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นนะก็มีนะสามารถสั่งได้นะแต่รอบนี้เราไม่ได้สั่งนะครับโอ้
อืมใช่
หอยแครง
ขอแกรงหน่อย
มีคนบอกว่าผมชอบบอกว่าหอยแครงตัวใหญ่นี่มันตัวใหญ่แล้วทุกคนไม่ใหญ่เหรอ
คือเข้าใจว่าทุกคนสามารถหาได้ใหญ่กว่านี้เราก็เคยถ่ายใหญ่กว่านี้แต่ณตรงเนี้ยที่เนี่ยคือมันใหญ่จริงๆ
สำหรับบุฟเฟ่ต์ไง
ไม่เคยกินหอยแครงกับน้ำจิ้มที่เป็นแบบซอสมะขามเปรี้ยวอย่างนี้เลยอ่ะ
แต่ก็อร่อยนะเปลี่ยน feeling การกิน
ฉันตัวที่สองเนี่ยอร่อย
โอ้โห
อร่อย
หอยแครงจัดไปโอ้โหมันมีให้กินครบทุกอย่างที่อยากกินเลยและคลิปนี้เราถ่ายหลังจากที่เรากลับมาจากอังกฤษเนาะแต่ว่าคลิปอังกฤษเนี่ยกำลังตัดต่ออยู่นะใครที่รอดูเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลย
ว่าอังกฤษเราจะไปหาหอยกินเปล่า
ใช่หอยอังกฤษจะสู้หอยไทยได้ไหมรอติดตามกัน
มาค่ะเราไปต่อที่แซลมอนดองแซลมอนดองนะคะทุกคนเขามีเป็นตัวข้าวญี่ปุ่นกับสาหร่ายให้ด้วยนะคะแต่ไอขอกินแบบเพียวๆก่อนนะเดี๋ยวจะตัดกำลังไอไม่ใช่อะไรนี่มีพริกแล้วก็มีกระเทียมเป็นเครื่องเคียง
เดี๋ยวพ่อขอกินแบบใส่สาหร่ายด้วยแล้วกันเพื่อได้ความได้ feel
ได้สิมาเดี๋ยวแม่ห่อให้เดี๋ยวแม่ถ่ายให้
กินก่อนก็ได้
โอเคมาเนี่ยเห็นปะแบงค์ชอบทำอะไรตอนที่ไอกำลังกิน น้ำดองเข้าเนื้อแซลมอน
ปับเขาให้ใส่พริกด้วยนี่ห่อเรียบร้อยของผม แซลมอนดีเนาะ
เนาะอัน
คือเขาไม่ได้เอาเกรดแบบไม่ดีมาทำดองอะดูจากลายแล้วก็คือดูดิเป็นแซลมอนดองที่ลายแบบเหมือนซาซิมิอะ
ใช่ ชอบความหนึบมาก
จัดไปฮะ
อืม
สดก็อร่อยดองก็อร่อย
อืม
ดีเนาะไปต่อที่เมนูที่ยังไม่ต้องปรุงอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นกันเชียงปูม้าแกะซึ่งอันนี้ผมชอบอยู่แล้วหลายคนที่ดูช่อง
อืม
icebank Diary มาจะรู้ว่าแบบผมเป็นคนชอบกินปูม้ามาก
ใช่
และที่สำคัญคือถ้าร้านไหนแกะมาให้เนี่ยคือ
love นี่
ทำไมจะไม่แกะล่ะแกะสิ <laughs> แกะให้หน่อยอยากกิน
ขอชิมหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มเลยว่าสีแดงกับสีเขียวอันไหนอร่อยกว่ากันเดี๋ยวจะแบ่งกับพ่อแบงค์แล้วก็มาชิมกันจะได้จำรสชาติไว้
ชิมเลยนะครับ น้ำเขียวก็อร่อยนะ
ก็ สีเขียวเนี่ยรสชาติจะออกแบบ
เปรี้ยวเค็มเปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็มเลยแล้วขอสีแดงนะคะโอ้มาน้ำจิ้มสีแดงทุกคนเราก็มาชิมกันว่าน้ำจิ้มสีแดงรสชาติเป็นไง
โอเค
ก็คือสีเขียวอะเปรี้ยวเค็มสีแดงคือเผ็ดเปรี้ยวหวานอย่างนี้แหละคือดีเลยผสมกันได้ดี
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ปลาหมึกนะฮะอันนี้เป็นปลาหมึกไข่ย่างนะตัวใหญ่มากเลยนะไข่ข้างในแบบเยอะมากๆพ่อชอบกินตรงตูดมันใส่มากทุกคนไข่ปลาหมึกดูดิดูดิ วาวๆเลย
เขาใส่น้ำจิ้มอะไรอะ
พ่อชอบน้ำจิ้มเขียวมากกว่าไม่รู้คนดูจะชอบน้ำจิ้มอะไรมากกว่านะลองตามมาชิมกันดูนะ
โหดูดี feel จรวด
ปลาหมึกมันสดเยอะแล้วขอชิมไข่นะจัดครับ ไข่มันมาก
ส่วนไอซ์ขอจากไข่อย่างเดียวไปเลยดูดิเด้งเด้งดึงดึงเลยจิ้มซีฟู้ดสีเขียวเปรี้ยวเค็มต้องมาโอ้ดูดิมือสั่นไปเลยอะ
มันเด้งไม่ใช่ฟัน
อ๋อดูก็มือสั่น
ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ
ว้ายนุบงับนุบงับบางท่านที่มาแล้วสั่งไข่ปลาหมึกนะแนะนำว่าชอบแบบสุกไหมหรือว่าชอบแบบไข่สุกไปเลยมันก็จะมีความร่วนและแข็งก็คือกินแบบว่าสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างพวกเราอ่ะชอบแบบพับๆสุกบ้างไม่สุกบ้างมันจะมีความเด้งแล้วก็ความแข็งอยู่ในตัวแล้วแต่คนชอบนะคะแนะนำว่าให้แจ้งพี่เขานะคะแต่โดยรวมคือมันคลีนมากมันสะอาดมากมาต่อที่กุ้งแม่น้ำเผาของเราค่ะทุกคนกุ้งแม่น้ำเผาของเขาเนี่ยนะคะหัวเนี่ยนะมีมันเยิ้มเลยค่ะ
ตัวใหญ่มากนะฮะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญลองแกะดูเนื้อแกะแบบดีมาก
ไอ้โอ้โหเนื้อแบบหลุดออกมาเลยฮะ
อุ้ยคือเนื้อคือแบบดีมากแล้วตัวมันนะคะทุกคนกินควบกับเนื้อไปเลยดีกว่า
โอ
นี้่เมื่อไหร่ที่กินแบบไปถึงกลางคลิปเราเริ่ม slow slow เนี่ยเหมือนคอเลสเตอรอลบอกว่าแม่แม่แม่ใกล้เต็มแล้วนะแม่นี่พูดอย่างนี้เลยนะคะ
เหรอเขาเรียกเธอเลยเหรอ
แม่แม่คอเลสเตอรอลใกล้พุ่งแล้วนะแม่
กุ้งสดกลางเยาวราชเลยมาต่อกันที่เมนูที่ผมเห็นในรูปแล้วก็เลยมากินร้านนี้นะฮะกุ้งทอดอัลมอนด์กับซอส mayo truffle นะฮะ
เสร็จแน่ฉันชอบอะไรแบบนี้มากชอบอะไรที่มันปรุงรสแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โว
กุ้ง้ชุบแป้งทอดอัลมอนด์ซอสทรัฟเฟิล mayo โอ้โห จิ้มคนแรกได้เปรียบเพราะว่าจะจิ้มเยอะสุดเกือบหมดอะ
จัดเลยฮะ
คือเขาแบบแกะหัวใช่ป่ะแต่เขาไม่แกะแบบไอ้ตรงที่เป็นโซนที่มันเก็บมันเอาไว้อะมันมีมันด้วยอะเห็นไหมอะ
เออเจ๋งว่ะ
เห็นปะของพ่อเป็นไงอยากรู้เลย
เหมือนกันแหละเขาน่าจะทอดได้เหมือนกันดูดิโอ้โหซอส
ว้ายดีมากๆฉันชอบอะไรแบบนี้มาก
สั่งอันนี้กินอย่างเดียวเลยไหม
อันเนี้ยอร่อยควรสั่ง
มันกินง่ายด้วยไงประเด็นอะไม่ต้องแกะไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
คือมันมีมันอยู่ในตัว
กินได้ทั้งตัวใช่
มีมันอยู่ในตัวฉันไม่ต้องมาแบบคอยซ้อคอยแซะ
อร่อยว่ะ
อร่อยว่ะ
กินหมดอ่ะแล้วเนี่ยกุ้งยังมาอย่างต่อเนื่องใครที่เป็นสายกุ้งเผานะแบบกุ้งตัวไซส์ประมาณนี้นะฮะไซส์ประมาณ10ตัวโลนะฮะ3ตัวก็ประมาณนี้เลย
โอ้โห
อะไรฮะ
เนื้อบิดออกมาคือใส่แก้วมากกุ้งที่สดอ่ะทุกคนเวลาบิดออกมามันจะบิดได้เลยทันทีเดี๋ยวไอ้บิดให้ดูอีกรอบว่าเวลาบิดอ่ะมันจะบิดยังไงนี่นะ1 2 3ปึ้งทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยนี่คือสดเลยเนี่ยเวลาแกะออกมาเนี่ยความใสความเด้งของมันนี่คือเนื้อมันเด้งมากนะทุกคนจิ้มน้ำซีฟู้ดสีเขียว
จัดไป กุ้งเนื้อกรอบมากไปดีกว่าต้องรีบกินก่อนที่ร่างกายจะอิ่มเขาบอกว่าคนเราทุกคนร่างกายจะอิ่มภายในครึ่งชั่วโมงเพราะว่าสมองจะสั่งว่าให้อิ่มได้แล้วอิ่มได้แล้วเพราะฉะนั้นเวลามากินบุฟเฟ่ต์นะถ้าเกิดอยากจะเอาชนะบุฟเฟ่ต์นะครับให้กินภายในครึ่งชั่วโมงแรกให้ได้เยอะที่สุดทุกคนและเราก็จะมากินเมนูที่เราตั้งใจมันจะมากินที่นี่โดยเฉพาะนะครับกุ้งมังกรผัดพริกกับกุ้งมังกรอบเนยนะครับแม่กินอะไร
อบเนยไอ้สั่งอบเนยมาแบงค์กินผัดพริกไปเห็นพริกแล้วแบบว่าโอ้โหพริกเม็ดเล็กทุบแบบแตกแบบไม่ละเอียดมากอ่ะมันจะมีความเผ็ดแล้วมันจะมีกลิ่นขึ้นของมันด้วยนะทุกคน
สองกษัตริย์เลยทุกคนมีทั้งแบบผัดพริกและแบบย่างเนยของแม่ไอซ์แต่ของผมเป็นสายแซ่บไงนี
โอ้โหพริกเต็มไปหมดเลย
่ เนื้อเหมือนปูก้อนเลยนะนี่ทุกคนจัดละ นี่มันเนื้อของกุ้งจริงเหรอเหมือนไอ้นี่อ่ะเหมือนแบบกรรเชียงปูที่แบบก้อนใหญ่ๆเลยอะทุกคนเนื้อมันแน่นมาก อันนี้ดีนะ
หรอ
แบบไม่เลี่ยนไงเพราะว่ากุ้งมังกรมันด้วยความที่เนื้อมันเยอะอยู่แล้วใช่ปะถ้าเราไปทำแบบผัดเนยแบบแม่ไอซ์มันอาจจะแบบเลี่ยนหรือเปล่า
อ๋อไม่รู้ลองชิมอันนี้มานี่นะคะเนี่ยทุกคนนี่ตัวเนยตัวพริกไทยดูเคลือบมากกลิ่นพริกไทยกลิ่นเนยคือแบบว่าหวาย พอแบบแยกออกมากลิ่นมันออกมาเหมือนตอนที่ไอ้บอกว่าผัดของแบงค์อะผัดพริกอะพริกแบบมันกระทบหน้าไอ้อะ
แต่ผมชอบแกะมาให้แล้วของไอซ์มันแบบย่างเนยไง
พอเรากรอบเนื้อกรอบอีกแล้ว
เหรอเนื้อกรอบเหรอ
เนื้อหนึบไม่รู้ว่ากรอบในที่นี้มันดีหรือว่าไม่ดีแต่ว่ามันกรอบมันหนึบแล้วมันกัดแล้วมันก็คือเป็นก้อนอะเวลามันไม่สดอะเราจะดูได้ว่ากัดออก
เนื้อมันจะยุ่ยๆใช่ไหมอันนี้เนื้อมันจะเป็นชิ้นนะทุกคนดูดิ
ใช่
เนื้อมันอยู่ทรงเป็นเหมือนแบบกุ้งตัวหนึ่งอะนึกภาพว่าเนี่ยใส่หางกุ้งตรงเนี้ยปึ๊บ
ก็คือกุ้งเลย
<laughs> ก็คือกุ้งตัวหนึ่งนะ
กุ้งตัวเล็กเลย
แล้วบักเป็นคำบา
ใส่ทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่ารู้ป่ะไม่อยากให้มันกลบรสชาติเนย
บอแล้ว เงียบ
ฉ่ำมาก
อร่อย
อร่อยมาก
เมนูสุดท้ายแบบข้นๆเลยทุกคนปูไข่นึ่งนมสดตอนมาตอนแรกเมื่อกี้มันแบบร้อนๆควันฉุยเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือมันเย็นแล้วแหละแต่ว่าหน้าตามันหน้าตาดีมากจัดไป
ไข่เนี่ยเต็มขอบข้างเลยทุกคน แล้วไข่มันติดอยู่ที่ตัวปูอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ แต่เนี้ยไอ้เป็นคนชอบล้อตรงขอบข้างนี้มาก เนี่ยเวลาล้อก็คือเงี้ยเธอปังออกมาปุ๊บ โอ้โห เนี่ยดูดิ นี่คือแค่ไข่ในกระดองนะ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ล้อออกมานะเนี่ย คือกินแค่นี้คือแบบดีแล้ว แล้วก็ตัวขนาดนี้คือแบบโอเคมากแล้วนะสำหรับไอ้นะ
เงียบ
หอมอร่อย เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนเขาเอาเครื่องปูอบวุ้นเส้นอะมาใส่
อ๋อ
ไอไม่รู้ว่าในเครื่องปูอบวุ้นเส้นของแต่ละร้านอะมีอะไรบ้าง แต่เหมือนอันเนี้ยเขาเอาเครื่องของปูอบวุ้นเส้นอะมาใส่ในนี้
อ๋อ อันนี้ไงรากผักชี
ใช่
มีรากผักชีด้วยปกติปูไข่นึ่งนมสดมันจะไม่มีรากผักชีป่ะกลิ่นมันเลยหอมไง
ใช่ โหไข่ ไข่ดีมาก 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 ไม่แห้งอะทุกคน ดูนี่ดูไข่ของแบงค์ดีไอให้เลย
ดูไข่ของแบงค์ฟังดูไม่ค่อยดีเลย
ไม่ใช่ เวลาไอ้พูดอะไรทุกคน ไอ้ไม่คิดอะไรไม่ดีเลยนะ คือก่อนอันเนี้ยไปถ่ายคลิปสุราใช่ป่ะ มันจะมีคำว่าใหญ่อะอะไรทั้งอย่าง คือไอ้ไม่ได้คิด
ใหญ่ยาวแบบอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรไม่ดีเลย แต่ว่าคือพูดตามสิ่งที่เห็นนะคะทุกคน ขออภัยด้วยถ้าพูดแบบไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไข่ของแบงค์แฮะไข่ของโป
อันนี้ก็แบบไม่ได้คิดอะไรนะทุกคน
นี่ ไข่อร่อยมากอะแล้วน้ำเขาทำมาดีนะคือเป็นลูกผสมระหว่างนมสดแบบปกติกับกุ้งอบวุ้นเส้นอะที่มันแบบรวมกันแล้วมันมีความหอมนมแล้วก็หอมเครื่องเทศด้วย
แต่ถ้าไม่มีอ่ะเราสามารถสั่งใน à la carte ได้นะคะทุกคน ถ้าเราสั่งบุฟเฟ่ต์ในเมนูที่มันไม่มีอันเนี้ย
แต่เท่าที่กินมาทั้งหมดรู้สึกว่าควรจะเลือกเมนู 2,190 นะครับเพราะว่าได้แค่กุ้งมังกรคนละตัวก็จุกแล้วอ่ะมันแบบมันตัวหนึ่งปกติที่เราไปกินตามร้านอาหารทั่วๆไปอ่ะก็พันกว่าแน่ๆละไซส์นี้นะฮะแล้วยังไม่รวมที่เรากินจุกจิกจุกจิกเยอะแยะไปหมดอีกเนาะ
เดี๋ยวมีของหวานอีก เดี๋ยวของหวานเดี๋ยวจะมาลองให้หมดเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เดี๋ยวสั่งของหวานมาหมดทุกอย่างเลย
รอบนี้ทานเยอะหน่อยเพราะอะไรบ้างอยากอาหารไทยมาก อยากอาหารไทยสุดๆ
โอเคไปต่อของหวานกันทุกคนไป มาครับมาครับความคุ้มของร้านนี้ไม่หมดนะเพราะว่าจะบอกว่าไอศครีมที่เป็นของหวานของร้านนี้นะทุกคนมี3เมนูที่พวกเราสั่งมานะฮะคือเป็น Häagen-Dazs ทั้งหมดเลยนะโอ้3ลูกปาเข้าไปลูกละ150ก็ประมาณ450 บาทแล้ว
เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆเลยที่เป็นบุฟเฟ่ที่แบบว่าแบงค์ชอบชมว่าแบบเฮ้ยคุณได้แบบไอติมแบบนี้เลยอย่างนี้เลยมันคุ้มมันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยร้านนี้แบบก็ม
กินไม่อั้นเหมือนีกัน
เออ
คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนๆนะว่าร้านไหนที่ใช้ไอศครีม Häagen-Dazs อ่ะก็แสดงว่าแบบเขาใส่ใจเขาอยากให้ลูกค้าได้ของที่ดีเนาะอันนี้ก็แบบเฮ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีจริงๆแล้วเขาใช้ไอศครีมยี่ห้ออื่นก็ได้เราก็ไม่มีทางรู้เนาะแต่เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ใส่มาในถ้วยนะ
ใช่ ใช่ ไม่อันนี้เขาก็ใช้ยี่ห้ออื่นค่ะแต่ก็คือบอกเฉยๆ
เอาเหรอบ้าเขาใช้ Häagen-Dazs มีรสอะไรบ้าง
<laughs> อ๋อเหรอ มีรสอะไรบ้างคะ
รถเบนซ์รถเก๋งรถอะไรอ่ะ
อะไรวะ ทุกคนเราก็เป็นสายแบบ photo ก่อนใช่ไหมถ่ายรูปออกมาสวยมาก
ของหวานเขาจะตกแต่งน่ารักนะฮะของหวานทุกอย่างเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์ทะเลเหมือนกันคือ
อืม
มองไปเนี่ยจะเห็นแบบช็อกโกแลต crumble lemon crumble แต่ว่าจะดีไซน์เป็นรูปหอยบ้างเป็นรูปปะการังบ้างเป็นรูปแบบพื้นทรายอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีไอศครีมกะทิแล้วก็มีทับทิมกรอบนะฮะ
นี่เธอไอติมกะทิกินกับข้าวเหนียวสมัยเยาว์วัยที่แอบจิ้มตัวทองหยอดไปทองหยอดหอมมากพูดเหมือนอวยร้านเขาเลยอะ
พูดเหมือนอวยเลย
ทำไงดีอะ
เขาไม่ได้จ่ายตังค์นะร้านนี้เขาไม่ได้จ่ายตังค์เรานะ
ทำไงดีอะ
ร้านนี้เรามา
<laughs> แบบ
walk in เข้ามาจองมาผ่านปกติเลยผ่านระบบปกติเลยมาดู
เออ
crumble กันนี่โอ้โห
แล้วเวลากินตัว crumble ผสมเข้าไปในปากอะมันจะหลากหลาย texture มาก เนี่ยค่ะ crumble
อร่อยเนาะมากินอันนี้สิ
อะไรอะพ่อกินเลยแม่ไม่ชอบกินเดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวเหนียวมะม่วงแม่เห็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วแม่อยากกิน
ไม่กินเหรอใบไม้อ่ะ
ไม่กินพ่อกินเลยใบไม้แม่กินให้พ่อกินเลยนี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะปกติเรากินเป็นแบบว่าข้าวเหนียวแล้วก็มะม่วงใช่ป่ะคือตัวข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะเขาทำมาเป็นนี่เลยเธอ
เขาเรียกว่าข้าวเหนียวมะม่วง deconstruction แยกส่วน คือเอาข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมาแยกส่วนแล้วทำเป็นชั้นๆ
อ๋อยถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะเป็นแบบภาษาบ้านไหนอ่างทองก็คือวุ้น วุ้นแต่เป็นภาษา
แม่ไม่เคยดู MasterChef เหรอ
ดูทุก EP อ่ะพูดไม่ได้สักทีอยากรู้มากไอ้ตรง Hell Kitchen น่ะทำไมไม่เชิญ iBank Diary ไปนั่งชิมหน่อยแบบถ้ามี
เผลอๆเทปนั้นไม่ได้กินอ่ะเขาด่ากันแล้วก็สุดท้ายไม่ได้กิน
ถ้าใครผ่านมาดูนะคะเห็นแล้วมีซีซั่น2รบกวนเชิญ iBank Diary ไปกินหน่อยอยากชิมมาก
เฮวิเชตเหรอ
โอ้
หรืออยากฟังเขาด่าเฉย
อยากฟังเขาด่านี่ มะม่วงมะม่วงหอม
ตกลงมันเป็นข้าวเหนียวมะม่วง deconstruction ป่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ระหว่างที่แม่ไอซ์เขากำลังกินนะก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มนะสามารถมากินตอนค่ำคืนยามที่เยาวราชคึกคักก็ได้หรือว่าจะมาตอนกลางวันก็ได้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเยาวราชตอนช่วงวันก็จะไม่ค่อยมีร้านเปิดเนาะก็แวะมากินร้านนี้ได้นะครับส่วนใครที่เป็นสายดื่มสายคาเฟ่ก็สามารถมากินร้านนี้ได้นะฮะร้านนี้ชื่อร้านว่า
อืม
The Seafood Cafe and Restaurant นะฮะอยู่ชั้น
ใช่ค่ะ
2จ้ะ
ใช่ค่ะร้านนี้นะคะสามารถนั่งทานได้2ชั่วโมงนะคะทุกคนสั่งอาหารที่เป็นของคาวได้1ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็ของหวานคุณจะสั่งเมื่อไหร่ก็ได้เลยในระยะเวลา2ชั่วโมงนี้นะคะ
ขออนุญาตแนะนำนะว่าใครที่จะมาแนะนำให้จองมาผ่านแอปนะครับชื่อว่า Hungry Hub นะฮะแอปนี้ก็จะเป็นแอปที่หลายๆคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามมาบ้างก็คือเป็นแอปจองโต๊ะอาหารนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนะครับจองร้านนี้ได้แบบบุฟเฟ่ต์นะฮะแนะนำว่าให้จองผ่านแอปมาดีกว่านะครับก็ร้านนี้นะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราแต่อย่างใดนะก็อยากแค่แนะนำนะฮะร้านดีๆวิธีการจองที่ถูกต้องนะครับเพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้จองมาได้อย่างถูกต้องถูกเวลาถูกวันและที่สำคัญคือไม่โดนมิจฉาชีพหลอกด้วยนะครับผมไปตามรอยกันมาครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด
อืม ใช่ ค่ะ อ่ะ อืม
Subscribe ด้วยนะครับ
กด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 บ๊ายบาย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย